ช่องรักการสวัสดีครับคลิปนี้มาดูแนวทางฮาหนอยรอบปกติและ V.I.P. ของเจฟฟองเบียวันที่6พฤศจิกายน2568แนวทางฮาหนอยปกติและ V.I.P. วันนี้วิ่งรูด8เจา81 82 83เม็ดเดียว85ชุด3ตัว785 382และ081ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเจฟฟองเบียเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆครงทองด้วยนะครับสวัสดีครับ